สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม Drunk Story ครับ วันนี้ผมได้รับคำถามมานะครับ ว่ากล้อง Sony A7 Mark IV เนี่ยสามารถเปิด Focus Map ในโหมดของ Photo ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่ก็คือเป็นโหมดของตัววิดีโอนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน Focus Map เนี่ยอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับ หรือถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ
ฟังก์ชัน Focus Map นะครับเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในกล้องของ Sony A7 Mark IV ครับ สามารถดูได้ครับว่าส่วนไหนของภาพเนี่ยอยู่ในโฟกัสหรือว่าส่วนไหนที่ไม่ได้อยู่ในโฟกัสครับ โดยจะใช้สีเป็นตัวบ่งบอกครับ อย่างตารางที่ผมทำมาให้นี้เลยนะครับ สีแดงเนี่ยคือด้านหน้าเบลอครับ สีส้มเนี่ยคือด้านหน้าเบลอเล็กน้อย สีฟ้าคือด้านหลังเบลอเล็กน้อย และสีน้ำเงินคือด้านหลังเบลอครับ ในส่วนที่ไม่มีสีเนี่ยก็คือโฟกัสเข้าที่จุดๆนั้นครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของ Focus Map นะครับ เรากลับมาที่คำถามของเราดีกว่านะครับว่า Focus Map สามารถใช้กับโหมด Photo ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่สามารถทำได้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมด Photo ให้ดูนะนี่ครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นโหมด Photo แล้วนะครับไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันของ Focus Map ได้นะครับแต่โหมด Photo ก็ยังสามารถใช้งานในส่วนของ Peaking ได้นะครับก็ทดแทน Focus Map ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับเรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ Focus Map อีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าจากที่ผมใช้งานมานะครับมีอะไรที่ผมชอบในฟังก์ชันตัวนี้บ้างนะครับก็คือเวลาที่เราอยากจะเช็คโฟกัสนะครับผมสามารถเปิดฟังก์ชันของ Focus Map ได้เลยนะครับสามารถใช้งานเพื่อดูโฟกัสนะครับว่าเข้าหรือเปล่าตรงไหนที่เบลอตรงไหนที่ไม่เบลอนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเพื่อนๆเห็นไหมว่าสีเนี่ยมันบัง background หมดเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเน้นพวก background ด้วยนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นพวกของ Peaking ในการดูโฟกัสจะดีกว่านะครับ Focus Map เนี่ยเอาไว้เช็คเลยว่าแบบเฮ้ยเอาเนี่ยอย่างเงี้ยคือโฟกัสที่คนแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ